รีวิวอายแชโดว์ทาตาของ odbo Blossom Time Eye Palette เบอร์ 01 Eyeshadow Palette pigment แน่น สีชัดเนื้อนุ่มเกลี่ยง่าย ใครๆก็ตามหา มีสีสีในตลับทั้งเนื้อ matte และเนื้อ shimmer ดูนะคะว่าแต่ละสีจะเป็นยังไงบ้าง สีชมพู สีม่วง นี่เป็นเนื้อ shimmer น่ารักกรุบกริบ ส่วนสีนี้จะเป็นสีที่ลงขอบตานะคะ เพื่อให้มีความคมชัดของตามากขึ้น นี่ดูสีเนื้อกันชัดๆ เหมาะสำหรับสาวๆ cool tone ที่อยากจะแต่งหน้าต้อนรับซัมเมอร์นี้ ไปตามกันได้นะคะ สามารถสั่งซื้อได้แล้วก็แลกซื้อได้ที่วัตสันด้วยนะคะ
안녕 안녕 สวัสดีจ้า
คนวันนี้นะคะก็จะมาทาลิปให้ดู สีปากตอนนี้คือแบบพีชีพมากใช่มาสักพักแล้วแหละแต่ว่า วันนี้อยากมาให้ไปตามอยากมาทาให้ดูให้ไปตามคือจึงตัวนี้ค่ะของลิป okeya จะเป็นเบอร์ 05 กับเบอร์ 07 ตอนหนูซื้อจะมีจัดโปรเป็น 1 แถม 1 ราคา 79 บาทด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ เราก็จะลงตัว 07 ก่อน เป็นสีออก สีชมพูนุชสีพีชนี่ ปึ้งสีเดียวก็สวยแล้วจริงๆ ว่าไม่ได้ สวย เอาจริงคือใครไม่อยากให้ปากแดงคือทาสีเดียวก็ได้นะจริง แต่ก็ต้องดู ให้มันเข้ากับสีตัวเองด้วยนะคะ สีผิวตัวเอง แล้วก็จะทาเบอร์ 05 ทับ ตัวนี้จะเป็นสีออกแดงเชอรี่ ขับผิว สีผิวทุกคนสามารถทาได้คือแบบเลิศ ตัวนี้เราก็จะทาอยู่ข้างในนะคะ นี่ นี่ เห็นไหมแบบหน้าดูแบบผ่องดูป๊อปขึ้นมาเลยเพราะมันขับผิวมากสีนี้ ไม่แดงมากนะคะทุกคน ทุกคนต้องไปตาม สีแบบยิ่งแต่เบอร์ 05 คือต้องติดตู้ จึงเปิงมากไปตามค่ะทุกคน